ตั้งแถวงี้เนี่ย
เดี๋ยวผมไม่ได้บอกนะเขาจะ
ลูกโอ๊ตลูก
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูใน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 แปลงนะคะ ว่ามีกล้าอะไรบ้าง แล้ววันนี้เห็นว่ามีมีคนมารอรับซื้อด้วยใช่ไหมคะ
มีลูกบาทเอง
ทุกอย่างสองบาทยกเว้นผักหวานกับยางนา
ยางนาเท่าไหร่
ห้าบาทกับห้าบาท
เออผักหวานห้าบาท
ท่านผู้ชมคะตอนนี้คุณพี่สนิทนะคะ ก็กำลังเลือกต้นทับทิมอยู่นะคะ ท่านทายใช่ไหมว่ามาซื้อที่เนี่ย ต้นละเท่าไหร่ ฟังแล้วตกใจเลยท่านผู้ชมนะคะ ต้นละเท่าไหร่นะคะ
สองบาทครับ
ต้นละสองบาท
อันนี้มายมสองบาทนะครับ
โอ้เวลาเราไปซื้อที่เขาขายตามตามตลาดนัดนี่สามต้น
ยี่สิบสาม
สามต้นร้อยอะไร
มันบวกกับค่าขนส่งครับ
เออ
คืออย่างมาไกลอย่างขอนแก่นค่าน้ำมันรถก็เยอะ
อ๋อนะคะแต่เรามาซื้อตรงนี้ต้นละสองบาท
ซื้อถูกอยู่ครับ
ตรงที่เบียร์
ไปขายแต่ขายถูกไม่ได้
เออ
คือ
ถ้าเอาไปขาย
ค่าขนส่งมันเยอะ
เพราะน้ำมันน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่ค่าเดินทางนะ
อ๋อบวกค่าเดินทางนี่ถ้าจะซื้อให้ถูกๆนะคะท่านมาที่นี่เลยนะคะ ต้นละสองบาทสองบาทมาเลยเหรอท่าน
ครับผมสองบาท
แล้วมีต้นไหนที่ราคาไม่สองบาทบ้างอะ
ผักหวานครับ
ผักหวานห้า
ผักหวานของผมนี่มีทุกวันห้าบาทห้าสิบถึงสามร้อยผักหวานนะ
อ๋อมันขึ้นอยู่กับตกสูงต่ำนะ
ความความใหญ่
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาว่าผักหวานมันปูบติดเดี๋ยวนี้ผมปูติดแล้ว
ผักหวานนี่ปลูกยากนะ
ปลูกยากครับ
ปลูกยากอร่อย
ของผมเดี๋ยวนี้ปูที่ผมห้าไร่นี่ผมเต็มหมด
โอ้เลย
เก็บยอดแล้วครับ
อืม
ตรงโบดินเลยครับ
ตรงบนดินนะบนดินนะ
อ๋อเหรอเออเดี๋ยวไปดูเลย
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูผักหวานตรงหน้าโบสถ์ดินด้วยนะ
นี่กำลังแตกยอดขึ้นใบอ่อน
เยอะเยอะเลยนี่จะซื้อไปกี่ต้นก็ในวันนี้
วันนี้ซื้อแล้วสองร้อยต้นครับ
สองร้อย
สองร้อยต้นนะคะแจกด้วยไหมคะวันนี้
เพื่อเขาจะมี มันก็ต้องเต็มรถแหละครับเขาซื้อไปวันหนึ่งก็ต้องเต็มรถ
เออโอ้ถูกมากเลยนะ
ถูกค่ะถูก
อันนี้ยางนาดิ
ครับ
ไซส์นี้คงจะเป็น
ยางนาเท่าไหร่
หกสิบสี่สิบนะ
อันนี้ นี่ก็
เป็นรุ่นบุกเบิกนะ
อ่า
โอ้
ตอนนี้รายได้ดี
ครับพอได้นะครับ
ตกเฉลี่ยเฉลี่ยต่อวันเนี่ย
ต่อวันนี้บ้านผมนี่ทั้งหมดนี่มันก็จะน่าจะหลายหมื่นอยู่ครับช่วงปีใหม่
แล้วหัวหน้ากลุ่มใครคือพี่หรืออ๋อเหรอบุกเบิกคนแรก
ครับผมบุกเบิกคนแรกนะครับ
อ่าค่ะ จากที่ยังไม่มีห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยโถห้วยยางแล้วจนถึงวันนี้ต่างกันเยอะไหม
เยอะเยอะครับเยอะเยอะ เยอะมากครับคนละเรื่องแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ยืนยันได้เลยนะคุณพ่อไม่มีบ้านเราออกไปขอทานอีกแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่มีแล้วครับบ่มีแล้วจะไปขอทานนะ นอกจากดินฟ้าอากาศจะไม่อำนวยให้มันน้ำอยู่ในอ่างมันหมดไปมันอาจจะเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> อาจจะเหมือนเดิม คงไม่แล้วมั้งคะเนาะ
ไม่หรอกว่า
น้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้ว
ถ้าน้ำอุดมสมบูรณ์น้ำยังเต็มอ่างเนี่ยอาจจะไม่มีอีกก็ว่าจะเป็นหมู่บ้านแห้งแล้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากดินฟ้าอากาศดิน พวกเทวดาเขาจะทำเปลี่ยนแปลงแนวใหม่ฝนไม่ตกมาน้ำในอ่างแห้งหมดมันก็ไม่ว่าแต่ห้วยยางวันอื่นมันก็อาจจะทุกข์เหมือนเหมือนกันนะครับ อันนี้ว่าเอาความจริงที่
โอ้นี่ก็ ในหลวงสร้างให้ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับ
โอ้ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่อยดีนะครับเพราะตอนที่จะดีเพิ่นสร้างขึ้นมาปีสองแปดเจ็ดโตสองเก้าเจ็ดแล้วมาสร้างคลองส่งน้ำปีสามสี่เลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ในหลวงสร้างให้หมดเลย
เออก็มาจากโครงการพระราชดำริแล้วแต่เงินนี่จะเข้ามาทางไหนแล้วครับ
อ่าของในหลวงนะอ่า ของใน
แต่หาว่าเป็นของ นายหลวงทั้งหมดเลยแหละครับ
อืม
สร้าง สร้างคลองส่งน้ำนี่ความยาวรวมทั้งหมดนั้นต้องสามสิบกิโลนะครับ
อ๋อ
ทั้งอ่างห้วยโททั้งอ่างห้วยยางด้วยนะครับทั้งนั้นก็สร้างออกไป ตำบลหนองบ่อนะครับอำเภอนาแก่ทั้งนี้ก็สร้างไปสุดเขตนะตำบลเหล่านะครับ
ค่ะ
ความยาวของ คลองส่งน้ำนี่สามสิบกิโลนะครับ
อืม
วัดนะครับ
แล้ว พอเราเอาเก็บเอาตังค์ไปเก็บไว้ไหนบ้างอ่ะ
เพราะผมไม่ได้ได้อะไรกับเขาผมได้แต่เงินเท่านั้นครับ
นี่นี่นี่
พวกเขามาแล้วได้ครับ
สมาชิกนะ
ครับพวกสมาชิกเขา
เอาถามนี่
แล้วมีมีสมาชิกตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะคะ
ถาม
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวนี้ต้อง
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบสามครับ
ถามผู้ใหญ่พ้น
เจ็ดสิบสามคน
ครับ
พ้นตัวนั้นครับ
มากันทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าคะนี่
มัน
หรือแล้วแต่
ไม่ครบหรอกครับไม่ครบหรอกครับมันมาไม่ครบหรอกครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะผมบอกเลยว่าบ้านผมนี่รวยแล้ว
อ่ารวยแล้ว
โบแม่นรวยนั่นครับรวยความสุขครับ
อ่า
มันสบายครับตอนแรกมันยังบ่รวยเดี๋ยวนี้มันรวยความสุขแล้ว
ไม่ไม่ได้รวยสตางค์
ครับสตางค์ยังบ่รวยหรอกครับรวยความสุข
ทุกคน
ครับมันมีน้ำมีอย่างครับมีความสุขมีน้ำสบายนะครับ
มีความสุขมีน้ำทำมาหากินได้มีเงินได้มีเงินทุกวัน
ครับเงินกับพอซื้อได้มากก็ซื้อไปแหละครับ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็สามัคคีกันดี
ครับอยู่กับลูกกับเมียไม่ได้ไปใช่นะครับ
อ่าใช่
อ่
ครับ
ใช่ใช่อ๋อนี่มันมีความ
า
ครับมีความสุขตรงนี้
สุขตรงนี้แหละ
ค่ะอยู่กับครอบครัว
ครับ มีต้นไม้รดต้นไม้เขามือ
อ่า
ค่ะ ค่ะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะผู้ว่าคะ
ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
ตื่นเช้ามากตี สี่ตีห้าแบบนี้ตีสี่ตีห้ามันก็มาแต่เช้าหรอกผม
เออก็มาเดินรดต้นไม้นะ
ครับ สั้นมันหมดแล้วหรอกครับมันหลาย
อ่า
มันหลายครับ แต่ของ
โอ้ยต้นไม้ยางนี่
ของเพิ่นนี่ก็ประมาณจะ
แต่ดูแต่ดูต้นกล้าก็มีแต่ต้นสวยๆ
อาจารย์แมนนี่ อาจารย์แมนวัดโดยท่านมาเอานี่ อะไรในละ
แบบต้นยางนานี่ครับผมได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากได้หลายแต่เขาบ่ฮู้หรอกว่าบ้านผมมีหลายต้นยางนานี่ต้นยางนาบ้านผมนี่มีประมาณสามแสนขาย
ท่านมาเป็นหมื่นมาเลย
โอ้ ถ้าผู้ชมรายการสนใจนะคะจะมาดูกล้าไม้ที่นี่
มาบ้านห้วยยางเลย
ครับ
อ่านะคะเขาจะติดต่อได้ยังไงเส้นทางเดินทางค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์ห้าห้าเก้าหนึ่งห้าครับ
อ่า
ผมเป็นประธานเริงครับ
อ่าประธานเลย
ติดต่อประธานเริงได้เลยนะคะก็ถ้ามาเห็นด้วยด้วยด้วยตาเองเนี่ยจะเห็นเลยว่ากล้าที่นี่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแต่ต้นสวยๆ
ครับผม
สวย
งามมากน้ำท่าดีดินดีด้วยนะคะท่านผู้ว่าคะ
ดินดีฮะดินดี
ดินดีนะครับ
แล้วก็น้ำอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีตลอดนะ
ถ้าดินไม่ดีมีแต่น้ำก็ไม่ได้นะดินต้องดีน้ำด้วยครับ
ค่ะ พูดถึงดินแล้ว ได้ข่าวว่ามีโบสถ์ดินด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
มีโบสถ์ดินนะที่นี่โบสถ์ดินเป็นโบสถ์ดินแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ
อืม
อ่า
สวยสวยนะ
สวย
สวยนะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราช่วงท้ายรายการจะพาท่านผู้ชมไปดูโบสถ์ดินแห่งแรกของประเทศไทยกันวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราตามไปเลยค่ะ
ครับครับครับ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมคะเวลาออกจากหมู่บ้านห้วยยางมาปั๊บเนี่ยนะคะเราก็มาอยู่ที่บริเวณโบสถ์ดิน
โบสถ์ดิน
วัดพุทธนิมิตสถิตศรีมารามนะคะเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะคะท่านผู้ว่าคะ
สวยงามมากก็เป็นโบสถ์ดินแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นพระดำริของสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะค่ะ
ท่านก็สนใจว่าท่านจะสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษา นะครับที่มาเลยเนี่ยก็คือพระเลขาหรือพระเลขาของท่านเนี่ย ไปเห็นบ้านดิน
ค่ะ
ที่เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งเพชรบุรี ท่านก็ คือยังไงอะติดใจว่าเออน่าน่าจะมาสร้างโบสถ์ดิน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับสมเด็จพระสังฆราชก็เลยให้
ค่ะ
ทางทางสำนักงานเลขาของท่านเนี่ยแสวงหาพื้นที่
ค่ะ
นะครับก็พอดีมาเจอพื้นที่ที่นี่ ที่บ้านห้วยยางเนี่ย แล้วก็เผอิญมีโครงการพระราชดำริก็คืออ่างเก็บน้ำ ห้วยโทห้วยยาง ที่เมื่อครู่นี้เราพาไปชมแล้วแล้วทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีมี
ค่ะ
อาชีพ ตามมาอย่างอย่างอย่าง พลิกพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วยพระบารมีของพระองค์นะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นดำริที่จะมาสร้างที่นี่
อืม
แล้วก็เริ่มสร้างเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา
ค่ะ
พระองค์พาเนี่ยท่านมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์นะ
ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเสร็จอีกสักประมาณ สี่ห้า เดือนประมาณเดือนมิถุนายนน่าจะเสร็จ
แต่ถ้าดูโดยโดยรวมแล้ว
ตอนนี้เหลือตกแต่งภายใน
เยอะ ค่ะค่ะแต่ไปเยอะแล้วเหลือตกแต่งภายใน
นะครับ ก็ ก็เหลือข้างในนะครับแล้วก็ องค์ประธานนี่ก็มีแล้วสมเด็จพระสังฆราชพระราชทาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คนที่มาดำเนินการก่อสร้างคนที่ออกแบบนี่เป็นเป็นใครมาจากไหนกรมราชทัณฑ์เลยเหรอคะ
กรมราชทัณฑ์ เพราะว่าเริ่มเริ่มแรกก็คือว่าเขาเห็นที่เรือนเรือนที่ทำด้วยดินเรือนพักทำด้วยดินที่เรือนจำชั่วคราวเขากลิ้งเพชรบุรี
ค่ะ
นะฮะก็เลยมอบหมายให้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยช่วยอำนวยการในการก่อสร้าง
อืม
นะครับ รวมทั้งเรื่องของการเริ่มต้นของการออกแบบการจัดหาวัสดุการจัดหาช่างมาดำเนินการ
ค่ะ
ซึ่งช่างเบื้องต้นเนี่ยก็เอาช่างที่เขากลิ้งที่เพชรบุรีเนี่ย
ค่ะ
มาสอนช่างที่สกลนคร
เพราะว่ามีกรรมวิธีเยอะด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ก็จะมีการการทำดินทำเนี่ยก็จะบริเวณข้างๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีการทำดิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็วางโครงสร้างทำอะไรกันต่างๆนี่ผมว่าวิธีการนี้เขา ผมว่าดีอ่ะแล้วมันเป็นไปคล้ายๆแบบ พื้นบ้านดีจริงๆแล้วว่าใช้วัสดุในในในที่ที่เราเห็นอยู่เขาบอกว่าอายุเนี่ยสามารถเป็นถึงพันปี
อ๋อ
ถึงพันปี
ค่ะแบบก็สวยด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆเลยดีไหมคะ
นะครับ แบบสวย แล้วไม่ได้ใช้สีนะฮะที่เห็นสีเหลืองสีสีปูนเนี่ยไม่ได้ใช้สีนะครับ
อ๋อไม่ได้ใช้สีเหรอคะเนี่ย
เป็นดิน เดี๋ยวไปดูช่างดี้กว่าเพราะผมอธิบายไม่รู้อ่ะ
โอ
ต้องให้ต้องให้ช่างว่าเขาอธิบายเขามากรรมวิธีเขาทำยังไง
<laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะที่แรกนึกว่าทาเป็นสีมาไม่ใช่ใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน เข้าใจเหมือนผมเลยแรกๆเนี่ย
<laughs> งั้นท่านผู้ชม
แต่จริงแล้วไม่ใช่
เนี่ยเราเราไปดูเลยดีไหมคะค่ะเชิญค่ะ
ฮะฮะเชิญเลยครับครับ เลยเพราะผมไม่รู้
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดสกลนครนะคะท่านชเวงพัฒน์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทั้งสองท่าน
อ่า
เพชรบุรีเป็นสีเหลือง แต่ของสกลนครเป็นสีแดงครับ
อ่า
อ๋อท่านท่านกำลังจะบอกว่าสีเหลืองนี่เรามาจากเมืองเพชรเพชรบุรีนะ
เพชรบุรีครับ
ดินจาก
คะ
ใช่ครับ
เพชรบุรี
อ๋อไม่ได้มาจาก
อ่า
อ๋อแต่ถ้าสกลนครนี่เป็นสีแดงๆ
ดินเพชรบุรี ใช่ครับ
อ๋อแปลกเหมือนกัน
สองที่มาผสมกันเพราะว่า
เออแปลกมากไม่ได้ใช้สีเลย
เพราะบุคลากรที่มาทำก็สองสองฝ่ายนะ
โดยธรรมชาติเลย
ค่ะ
ครับเพชรบุรีมาช่วย
อ่า
ในระยะเริ่มแรก
เริ่มต้น
ค่ะ
เริ่มต้นเริ่มแรกนะ
อ่า
ค่ะ
ประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย
อ๋อคือพาเจ้าหน้าที่เข้ามาด้วย นำดินมาด้วย
มาเป็นครูมาเป็นครูก่อน
เรียนด้วย
นำดินมาด้วยอืมค่ะไม่ไม่เพียงแต่มีอุโบสถหรือว่าโบสถ์ดินเรายังสร้างเป็นเป็น
อ่า
เป็นกุฏิ
กุฏิ
กุฏิด้วยกุฏิดินด้วยนะครับ
กุฏิด้วยครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะรอบภูมิภาควันนี้เรียกได้ว่าเรามาเยือนจังหวัดสกลนครกันตั้งแต่เช้าไปที่สระพังทอง
นะฮะ
นะคะเราไปห้วยโถห้วยยางเราไปที่บ้านห้วยยางนะคะหมู่บ้านที่
ห้วยยาง ก็ดูกลุ่มที่เพาะพันธุ์ไม้เพาะพันธุ์กล้าไม้
ค่ะจนเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจดีเด่นเลยนะคะแล้วก็มาที่โบสถ์ดินแห่งนี้ซึ่งก็เรียกได้ว่าได้รับความร่วมมือจากทางกรมราชทัณฑ์นะคะทำให้มีโบสถ์ดิน
นะ แห่งแรกของประเทศไทย
กำลังจะแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็กำลังจะสร้างแล้วเสร็จในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้า
ประมาณเดือนมิถุนายน
มิถุนายนนะคะแล้วในเร็วๆนี้จังหวัดสกลนครเองก็จะมีงานใหญ่ๆอีกสองงานด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ก็จะมีงาน งานประจำปีนะครับก็งานกาชาดประจำปี นะครับแล้วก็เป็นงานตรุษของสามเชื้อชาติ ก็คือตรุษไทย จีนยวนเนี่ยรวม รวบยอดทีเดียวเลย
ค่ะ
ก็คือระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคม ส่วนงานกาชาดประจำปีเนี่ยก็จะระหว่างวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเก้ามกราคมก็ใช้คาบเกี่ยวกัน
อืม อ๋อ
นะครับก็ก็ท่านใดสนใจก็เชิญชวนเพราะว่าจะเป็นการแสดงออกของ ความเป็นสกลนครนะครับในความหลากหลาย นะครับความหลากหลายในความเป็นหนึ่ง ที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองได้ ได้อย่างดีนะครับก็ขอเชิญชวน
ค่ะวันนี้รอบภูมิภาคเราเรียกว่ามากัน ที่สุดเลยนะ
ก็วันนี้ครึ่งวัน
มา ทั้งวันค่ะเมื่อวานอีกวันหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะท่านดรินทร์จักรภาคที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราทั้งวันเลยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านผบ.เรือนจำและก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะขอบคุณคุณวิชาญคำเมืองนะคะจากโรงแรมยูสไตล์โฮเทลขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครชาวบ้านห้วยยางจังหวัดสกลนครแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำให้รายการวันนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ขอบพระคุณค่ะวันนี้ดิฉันประพินพิษพัวโสภิตและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครึ่งวัน ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ครับ